มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มบึงกาฬถูกรางวัลที่ 1 รับทรัพย์ไป 6 ล้านบาท ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประกาศผล รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 รางวัลที่ 1 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 098597 ค่ะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัลนะคะ เลขที่ออกก็คือ 085 และ 644 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัล เลขที่ออกก็คือ 592 และ 816 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัลนะคะ เลขที่ออกก็คือ 57 ค่ะ ภายหลังการออกรางวัล มีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวังจากผลการออกรางวัลในครั้งนี้นะคะ แต่สำหรับกลุ่มคนที่สมหวังจากการออกรางวัลในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นี้ พบว่ารางวัลที่ 1 นะคะ ไปออกที่จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเป็นชาวบ้านในหนองค้องคำ หมู่ที่ 10 โนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ เมื่อหยิบลอตเตอรี่มาตรวจพบว่าถูกรางวัลที่ 1 ค่ะ ซึ่งตรงกับหมายเลข 098597 ได้รับเงินไป 6 ล้านบาท ก่อนที่เพื่อนบ้านและก็ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างมาร่วมแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่จำนวนมากเลยค่ะ อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่ 1 ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ